เหรียญทองแดง ซีกและเสี้ยว ตราพระจุลมงกุฎพระแสงจักร สมัยรัชกาลที่สี่ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้า ยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ปอป่าจะพา เอฟ ซี มาดูเหรียญเหรียญเก่าท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญเก่า <laughs> เก่าจริงๆฮะ แต่ยังโชคดีว่าเป็นเหรียญเก่าโบราณ <laughs> เหรียญเก่าโบราณฉะนั้นคุณค่าโอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชมฮะวันนี้ปอปามีโอกาสได้นำเหรียญของรัชกาลที่สี่ มามาคุยมานำเสนอแล้วก็ก็คงจะมาประกาศรับซื้อด้วยนั่นแหละนะก็ยังไงดีอะแรกๆเลยท่านผู้ชมมาจำได้ไหมอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะแรกๆเลยปอปาประกาศรับซื้อไปเป็นเป็นเนื้อดีบุกจำได้ไหมฮะเนี่ยนะอ่ะเป็นเนื้อดีบุกเนาะก็เป็นเหรียญ เหรียญรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญอัดและโสรสใช่ไหมเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมฮะเนื้อดีบุกอัดและโสรสเป็นเป็นเหรียญอัดท่านผู้ชมฮะเนื้อดีบุกนะเนี่ยท่านผู้ชมฮะรูปแบบเดียวกันเลยแตกต่างกันตรงที่ เนื้อโลหะ สำหรับเหรียญอัดท่านผู้ชมฮะอัดและโสรสนั้นผลิตออกมาจากเนื้อดีบุกดีบุกเนี่ยดีบุกดำผสมทองแดงที่ปะปาประกาศรับซื้อไปแล้วก็แบ่งปันออกไปแต่เหรียญนี้สวยท่านผู้ชมฮะใช้ได้เลยเนาะด้านหลังนี่สวยมากเลยใช้ได้เลยปะปาว่าปะปาให้ดูเฉยๆนะเพราะว่าเขาผลิตมาคล้ายกันแตกต่างกันที่พวกเหรียญนี้เขาไม่ค่อยคมชัดไงท่านผู้ชมนะไม่ค่อยคมชัดปะปาจะดึงภาพวิดีโอคงคงไม่ต้องดึงแล้วแหละเนาะเอาเหรียญนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะนี่คือด้านหน้าอ่ะด้านหลังก็เป็นช้างในกรงจักรเช่นเดียวกันโอเคเนาะปะปาวางไว้ข้างๆตัวนี้ก่อนปึ๊บ ตรงนี้เป็นเนื้อเนื้อดีบุกนะที่เคยซื้อขายกันแล้วท่านผู้ชมฮะ ผลิตเนื้อดีบุกแล้วยังไม่พอฮะแล้วยังมีเนื้อทองแดงด้วยสำหรับเหรียญซีกและเหรียญเสี้ยวนี่คือเหรียญซีกขนาดใหญ่อยู่ฮะแล้วก็มาเหรียญเสี้ยว นี่ซีกและเสี้ยวเนื้อทองแดงเป็นเนื้อทองแดงแบบบาง คือ ถ้าจะพูดถึงเรื่องรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยวันนี้ปะปาจะมาพูดสั้นๆเน้นไปทางการแบบให้จบเลยแล้วก็ประกาศรับซื้อไปเลยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะปะปาจะหาเวลาว่างหลังจากเราได้ซื้อขายกันแล้วก็หาเวลาว่างมานั่งพูดคุยกันว่าเหรียญนู้นนี้นั้นผลิตออกมายังไงยังไงเนาะประมาณนั้นเอาเอาแบบคร่าวๆกันเลยท่านผู้ชมฮะทั้งซีกและเสี้ยวรูปแบบเดียวกันทั้งสองด้านฮะด้านหน้าเป็นตาพระจุลมงกุฎพระแสงจักรนะ พระจุลมงกุฎพระแสงจักร ด้านหลังก็ เป็นช้างในกรงจักรเช่นเดียวกันก็คล้ายนี่เลยท่านผู้ชมฮะนะอันนี้จะจะแจ่มกว่าให้มองดูอย่างนี้เนาะอ้าวท่านผู้ชมฮะด้านหน้าเนี่ยอันนี้เขาเขาค่อนข้างจะเก่าจัดท่านผู้ชมฮะแต่ปาปาเลือกที่จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อกันเลยเนาะอ่ะ เนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะคล้ายๆกันเลยด้านหน้าก็เนี่ยเนี่ยนะเป็นตาพระจุลมงกุฎ ด้านหลังก็เป็นตาพระแสงจากช้างในกงจักรเช่นเดียวกันเลยแล้วก็มาแตกต่างกันที่ตรงที่ด้านบนท่านผู้ชมบอกชนิดราคาใช่ไหมฮะอ่ะเนาะก็มีแบบว่าแปดอันเป็นเฟืองส่วนตรงนี้ก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นรู้สึกว่าสองอันเป็นเฟืองประมาณนั้นสี่อันเป็นเฟืองท่านผู้ชมฮะตรงนี้จะเป็นหนึ่งทับหนึ่งทับสองตรงนี้จะเป็นหนึ่งทับสี่เหรียญเล็กเนี่ยท่านผู้ชม อ่ะพูดไปก็จะคงจะงงเปล่าๆเอาง่ายๆว่าคลิปวิดีโอนี้ ปอปาได้นำเหรียญของรัชกาลที่สี่ท่านผู้ชมฮะเหรียญทองแดง เหรียญที่ผลิตออกมาจากโลหะทองแดง ชนิดราคาซีกแล้วก็ชนิดราคาเสี้ยวเหรียญรัชกาลที่สี่ผลิตออกมาในปีศูนย์เก้า ปีศูนย์แปดนั้นเป็นรุ่นแบบหนาปอปาบอกได้ยังว่าทั้งสองชนิดราคานี้ มีทั้งแบบหนาและแบบบาง แล้วก็มีทั้งเนื้อทองเหลืองและทองแดงท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวมีว่างๆก่อนปะปาเพื่อจะมาทำรายการแบบว่าบอกข้อมูลมากกว่านี้เนาะท่านผู้ชมฮะเอาละนะใครที่มีเหรียญทองแดงซีกและทองแดง อ่าเสี้ยวท่านผู้ชมฮะทั้งสองชนิดราคานี้ใครที่มีนะฮะปะปาหยิบให้ดูก็จะพอมองเห็นไหมเอ่ยเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้ด้านหลังเป็นช้าง อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นตาพระจุลมงกุฎอันนี้ชนิดราคาชนิดราคาซีกท่านผู้ชมฮะนะชนิดราคาซีกอันนี้เป็นชนิดราคาเสี้ยว เนี่ยท่านท่านผู้ชมมาเขามีอยู่จริงนะไม่ใช่ไม่มีนะฮะเนี่ยนะตาพระจุลมงกุฎเช่นเดียวกันด้านหลังก็เป็นช้างในกรงจักร อ่ะ ค่อนข้างจะเก่ามากจนมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าท่านผู้ชมฮะ เก่าแล้วขลังเลยเท่าที่ปะปาติดตามมาเนี่ย หายากท่านผู้ชมฮะบอกตรงๆเลยว่าเนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะเนื้อทองแดงอ่า ซีกและเสี้ยวเนี่ย หายากกว่า หายากกว่าอ่าเหรียญอัดเหรียญเหรียญอัดท่านผู้ชมฮะหายากกว่าเหรียญอัดนะ อัดดีบุกเนี่ยหาพบเจอได้ง่ายช่วงนั้นปะปาประกาศรับซื้อไปก็เข้ามากันโอ้โหหลายเหรียญเลยหลายเหรียญเลยแหละท่านผู้ชมนะก็ปะปาก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่ามีหลงเหลืออยู่จริงเรานึกว่ามีจะตามข้อมูลแล้วก็ตามในเพจต่างๆช่องใหญ่ๆเขาอ่าคงจะสะสมแล้วประมาณนั้นมานานแล้วแต่ปะปาประกาศรับซื้อไปก็มีเหรียญนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะสำหรับเนื้อดีบุกแต่วันนี้เรามาพูดถึงเนื้อทองแดงแล้วก็ประกาศรับซื้อแล้วก็บอกราคาคร่าวๆกัน ท่านผู้ชมฮะ เอาง่ายๆเลยเหรียญที่ปะปามนำเสนอวันนี้เนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะชนิดราคาซีกแล้วก็เสี้ยวหายากสำหรับปะปานะหายากกว่าเนื้อดีบุก แล้วทางด้านราคา ราคาก็ ถ้าสภาพเท่ากันเนี่ยเนื้อทองแดงจะแพงกว่านะ เนื้อทองแดงจะแพงกว่าอย่างเงี้ยปะปาซื้อมาราวๆสัก อืมยังไงดีท่านผู้ชมฮะนะก็ตอนซื้อมาแรกๆก็ประมาณสักสองร้อย สามร้อยอะไรประมาณแบบเนี้ยนะ สองร้อย สามร้อยสูงสุดก็จะอยู่ที่สี่ร้อยรู้สึกเหรียญนี้เกือบสี่ร้อยมั้งท่านผู้ชมนะเหรียญเนี้ยป้าจำไม่ได้นะรู้สึกรู้สึกว่ามีอีกเหรียญนึงมั้งเกือบสี่ร้อยนะเนี่ยถ้าสภาพอย่างนี้เท่ากันนะฮะสองเหรียญนี้สภาพเท่านี้ถ้าอย่างนี้ซื้อมาในราคาสี่ร้อยท่านผู้ชมฮะนะอ่ะดูราคาคร่าวๆเลยเนาะสำหรับเนื้อทองแดงนะฮะถ้าเนื้อทองแดงทั้งสองเหรียญมีสภาพสวยงามแบบนี้นึกออกไหมฮะ เหรียญเนื้อดีบุก ซื้อมาในราคาสี่ร้อยเหรียญนี้ก็จะโดนประมาณราวๆสัก ห้าร้อยขึ้นไปหกร้อย นะท่านผู้ชมประมาณนี้แหละเพราะว่าปอปาบอกเลยนะว่าถ้าถ้าเห็นซื้อขายกันทั้งช่องทางต่างๆเนี่ยปอปาเห็นอ่าเหรียญทองแดงซีกและเสี้ยวเนี่ยถ้าสภาพใกล้เคียงแบบนี้นะฮะเขาก็จะขายออกกันอยู่ที่ราวๆก็ยังไงท่านผู้ชมก็มีเจ็ดร้อย แปดร้อยเริ่มตั้งแต่พูดถึงเอาสภาพสวยๆแบบนี้นะก็ประมาณปอปาเห็นนะช่องทางก็ขายออกก็ราวๆสัก หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยหรืออาจมากไปกว่านั้นเพราะว่าบางครั้งอ่าอ่าบางบางเพจนี่เขาขายกันปะปาก็ไม่เข้าใจนะฮะดูดูดูทั้งหมดเลยก็ไม่ได้นะบางเพจบางช่องทางก็ขายกันประมาณนะถ้าสวยๆอย่างนี้เนื้อทองแดงเนี่ยนะสวยๆอย่างนี้ก็จะขายกันเจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อยบางเพจก็พันแปด สองพันแปด สามพันแปดฮะบางเพจล่อเข้าไป สี่พัน เลยปะปาก็พยายามไล่จับข้อมูลนะแต่ว่าทางนี้ทางทางนั้นทางนี้ก็ช่างกับท่านผู้ชมนะเรามาเอาเขามาแบ่งมาแบ่งครึ่งทางด้านราคานะปะปาจับหลายๆหลายๆพื้นที่แล้ว อ่ะทีนี้มาดูดูเหรียญ เนื้อทองแดงกันท่านผู้ชมฮะเนื้อทองแดงสำหรับเหรียญซีกแล้วก็เหรียญเสี้ยว ราคาก็ไม่ไกลกันมากท่านผู้ชมฮะเนี่ยสภาพเดียวกันอย่างเงี้ย สภาพเดียวกันอย่างเงี้ยถ้าหากว่าปอปารับซื้อก็ท่านผู้ชมฮะก็ดูสภาพเอาเนาะเนี่ย นะก็จะซื้อได้ประมาณเหรียญละร้อยนึกออกไหมฮะเหรียญละร้อย แต่ถ้าเป็นเนื้อดีบุกนี่ไม่ได้นะฮะเหรียญละร้อยไม่ถึงนะฮะถ้าถ้าถ้าสภาพนี้ปอปาให้ความหายากเพราะว่าปอปาตัวปอปาเนี่ย จะคำนวณผิดหรือถูกก็ตามปอปาบอกว่าคิดว่าตัวเองว่าเนื้อทองแดงหายากกว่าเนื้อดีบุกนะโอเคไหมฮะอ่ะถ้าสภาพนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญซีกเหรียญเสี้ยวทองแดงเนี่ยนะก็จะอยู่กันที่ถ้าสภาพนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าซื้อเข้าลองลองซื้อดูก็ไม่เกินหลักร้อยนะอาจจะไม่ถึงดีด้วยอาจจะหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ถ้าหากเป็นสภาพสวยขึ้นมาเรื่อยก็อาจจะเป็นหลักสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ถ้าสวยจัดๆอย่างนี้ก็น่าจะโดนกันประมาณก็น่าท่านผู้ชมห้าหกร้อยก็ลองดูก่อนนะฮะนะถ้าสวยไปอีกก็ปอปาว่าน่าจะ ดูซิว่าให้ส่งส่งเหรียญมาก่อนเนาะดูตามสภาพกันก่อนนะถ้าสวยจัดๆจริงๆเนี่ยปอปาว่าเหรียญเนี่ย นะก็น่าจะโดนกันราคาใกล้ๆพันกันเลยทีเดียว สำหรับ ความคิดของปอปา ให้นักสะสมดูคลิปนี้จบแล้วก็หากมีเหรียญก็ส่งรูปตรวจสอบดูท่านผู้ชมฮะเนาะเพราะว่าราคาเหรียญเนี่ยปอปาดูแล้วก็ตามช่องทางต่างๆนะอย่างเงี้ยเขาก็ขายออกกันหลักร้อยนั่นแหละนะประมาณเขาก็คงคำนวณแล้วแหละท่านผู้ชมสภาพแบบนี้ก็มีนะปอปาเห็นนะก็ขายออกร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยไปถึงบางช่องทางก็ขายกันถ้าสวยๆเลยสวยๆไม่เท่านี้นะเขาก็ขายออกกันค่อนข้างจะราคาสูงปอปาไปตรวจสอบเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ย ถ้าสภาพเดียวกันกับเนื้อดีบุกขออา พูดถึงนะฮะนะพูดถึง ราคาเนื้อทองแดงสูงกว่านะราคาเนื้อทองแดงสูงกว่าโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าค่อยมาต่อกันท่านผู้ชมคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไป เอาง่ายๆว่าคลิปนี้ ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญ ซีกและเหรียญเสี้ยวเนื้อทองแดง เหรียญรัชกาลที่สี่ปีศูนย์เก้า แบบบางท่านผู้ชมฮะย้ำนิดนึงฮะอันนี้แบบบางถ้าแบบหนาเนี่ย ราคาจะสูงกว่าด้วยนะราคาจะสูงกว่าด้วยก็ลองส่งมาท่านผู้ชมฮะนะเดี๋ยวก็ใครมีแบบหนาก็ลองส่งมาอันนี้เป็นแบบบางทั้งทั้งสองชนิดราคาเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นแบบบางโอเคเนาะแบบหนาเขาก็จะมีน้ำหนักของเขาอยู่แต่ว่าท่านผู้ชมฮะเหรียญผ่านมาหลายปีถ้าหากเก่าไปก็ชั่งน้ำหนักกันไม่ไหว <laughs> ก็เอาง่ายๆว่ารู้ว่าเป็นเหรียญของรัชกาลที่สี่เนื้อทองแดงซีก แล้วก็เสี้ยว นะเนื้อทองแดงแบบบาง โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่ใครมีแบบนี้ท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อส่งมานะติดต่อส่งมาแล้วก็หรือว่าจะเป็นรุ่นนี้ที่ปาปารับซื้อครั้งแรกอ่ะท่านผู้ชมฮะนะก็อันนี้ก็เป็นชนิดราคาที่จริงปาปามีตัวอย่างให้ดูเกือบหมดเลยท่านผู้ชมฮะแต่ว่า นี่แหละนะเราเป็นช่องที่เกิดใหม่เราไม่ทันมีของสะสมท่านผู้ชมฮะเนี่ยที่จริงเขามีครบเลยนะฮะอยู่ตรงเนี้ยนะสองสองเหรียญเนี่ยแต่เขาเขาแบบคล้ายๆว่าเขาสร้างมาแตกต่างท่านผู้ชมนึกไหมฮะนะก็เป็นที่จริงแล้วเนี่ย เหรียญที่ที่ตามขนาดเลยก็จะเป็นซีกเสี้ยวแล้วก็ถ้าปะปาไม่ไม่เข้าใจผิดนะซีกเสี้ยวอัดแล้วก็โสรสเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะเขาก็คล้ายๆคล้ายๆกับเหรียญของรอห้านั่นแหละท่านผู้ชมนะซีกเสี้ยวอัดโสรสตาพระสยามเทวาตาจปลนั่นแหละนะแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้ก็จะผลิตมาก่อนแล้วก็มีความซับซ้อนกว่าด้วยนึกออกไหมฮะซับซ้อนนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเหมือนกันแต่ว่า ถ้าให้เปรียบเทียบจริงของรอสี่นี่ซับซ้อนกว่านิดหนึ่งสำหรับความคิดของป้าปาท่านผู้ชมฮะนะอันนี้ซีกเสี้ยวอัดโสรสนะก็เดี๋ยวป้าปาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่าว่า ว่าความเป็นมาจริงๆมายังไงท่านผู้ชมฮะซีกเสี้ยวอัดโสรสแต่รุ่นนี้ผลิตออกมาก่อนรุ่นนี้จะผลิตออกมาในปีศูนย์ห้าผลิตออกมาก่อนนะ รุ่นนี้ขนาดใหญ่กว่าถ้าเรียงตามซีกเสี้ยวอัดโสรสเนี่ย อัดและโสรสเนี่ยผลิตออกมาก่อนในปีศูนย์ห้าพอมาซีกเสี้ยวเนี่ยท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาในปีศูนย์เก้า นะแต่จริงเขาก็มีปีศูนย์แปดและปีศูนย์เจ็ดโอ้โหท่านผู้ชมฮะเหรียญเนี่ยผลิตออกมาที่แรกปีศูนย์ห้านะแบบมีขอบเฟืองและรุ่นหนึ่งท่านผู้ชมฮะ เดียวกันฮะแบบเดียวกันแต่ว่าผลิตออกมารอบสองเนี่ยไม่มีขอบเฟืองเนี่ยเนี่ยสองชิ้นราคานี้เนี่ยท่านผู้ชมนะสองชิ้นราคาเอาวางนอกจอแล้วเนี่ยนะ เนี่ย อัดและโสรสเนี่ยท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาครั้งแรกนี่คือเหรียญครั้งแรกตามข้อมูลนะมีขอบเฟือง ปีศูนย์ห้าพอมาปีศูนย์เจ็ดเนี่ยเหมือนกันเลยแต่แต่ว่าเป็นขอบเรียบ นั่นคือข้อมูลท่านผู้ชมแต่ปปาก็ยังไม่เจอเลยนะพอมาผลิตปีศูนย์ห้ามาศูนย์เจ็ดใช่ไหมฮะแล้วพอปีศูนย์แปดก็มาผลิตเป็นเนื้อทองเหลืองและทองแดงรุ่นนี้มีเนื้อทองเหลืองด้วยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยพอปีศูนย์เจ็ดมาผลิตปีศูนย์แปดท่านผู้ชมปีศูนย์แปดจะผลิตแบบแบบหนาก่อนนะ แบบหนาผลิตในปีศูนย์แปดพอมาปีสองสี่ศูนย์เก้าเนี่ยค่อยผลิตรุ่นแบบบางอันนี้เป็นแบบบางทั้งคู่ในปีศูนย์เก้านะฮะก็ต่อเนื่องกันมาเลยต่อเนื่องกันมาเลยเดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาคุยกันใหม่นะท่านผู้ชมเนาะปอปาให้รายละเอียดตัวนี้ก็คงจะเวลาก็จะจะมากจนเกินไปเอาง่ายๆเลยว่าหลักๆในคลิปนี้ท่านผู้ชมมาพระเอกก็คือเหรียญซีกและเหรียญเสี้ยวเนื้อทองแดงหรือใครที่มีเนื้อทองเหลืองท่านผู้ชมฮะนะ ก็ส่งปอปารับซื้อก็ตามสภาพนั่นแหละราคาท่านผู้ชมฮะก็จะอยู่กันที่หลักนี่เองถ้าสวยจัดๆเขาก็เป็นพันกี่พันถึงแน่นอนท่านผู้ชมฮะนะก็ประมาณนั้นแต่ว่า ก็ส่วนใหญ่ปอปาก็จะเห็นกันซื้อขายกันก็จะอยู่ในสภาพที่สวยกว่านี้นะก็อาจจะเท่าใกล้เคียงตรงนี้ก็มีนะปอปาเห็นในช่องทางต่างๆเนาะอ่ะ หลักๆเป็น ประกาศรับซื้อซีกเสี้ยวเนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะใครมีทองเหลืองปอปาก็รับแบบหนาปอปาก็รับเดี๋ยวเรามาคุยกันเอาเนาะก็ตลาดเหรียญบ้านเราก็เราก็รู้กันอยู่ว่าปัจจุบันนี้ราคาไม่ค่อยสูงก็ซื้อตามสภาพขายตามสภาพด้วยหรือใครที่มีแบบนี้แล้ว แล้วมี อัดอัดกับอาโสรสแบบเนี้ยเนื้อดีบุกดำนะท่านผู้ชมฮะก็ปอปาก็รับเช่นเดียวกันนะก็รับซื้อตามสภาพ เดี๋ยวปอปามาเปรียบเทียบสภาพแล้วก็รับซื้อกันไปท่านผู้ชมฮะนะก็เหรียญเหรียญอ่าแบบนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็จะอยู่กันที่หลักร้อยหลักพันสำหรับเขาขายออกนะฮะราคาประเมินก็อยู่ที่หลักพันท่านผู้ชมฮะบางครั้งราคาประเมินก็อย่างที่ปอปาบอกไปเอาง่ายๆเลยคลิป คลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญซีกและเหรียญเสี้ยวเนื้อทองแดง ใครมีเนื้อทองเหลืองด้วยส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคา เราตกลงกันได้ปอปารับซื้อท่านผู้ชมฮะนะหรือใครจะติดสองชนิดราคานี้ท่านผู้ชมฮะปอปาก็รับซื้อนะเนื้อดีบุก เอาง่ายๆเลยมาจบทีเดียวเลยปอปารับซื้อเหรียญรัชกาลที่สี่ท่านผู้ชมฮะตาพระจุลมงกุฎพระแสงจากช้างในกงจักรด้านหลังแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ซีกเสี้ยวเนื้อทองแดงทองเหลืองหรืออัดและโสรส เนื้อดีบุกผสมทองแดงปอปารับซื้อทั้งหมดโอเคเนาะคลิปนี้เรามาประกาศรับซื้อเหรียญหล่อสี่กันเลยท่านผู้ชมฮะนะมรดกของคนไทยช่วยกันสะสมไว้ช่วยกันเก็บรักษาไว้ท่านผู้ชมฮะนะใครมีมากก็ถือว่า ส่งมาให้ปอปานั้นแบ่งปันเป็นตัวแทนของท่านนะให้กระจายไปอยู่กับ ชาวไทยเราหลายๆพื้นที่โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันก็ช่องทางการติดต่อนะท่านผู้ชมฮะ ก็ พี จุด พี เอ สาม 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 แล้วอีกไลน์หนึ่งก็ พี เอ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วส่งรูปมาได้เลยสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ย่าตายายท่านผู้ชมฮะเล่นไลน์ไม่ค่อยเก่งยังไม่เพิ่มไลน์ไม่ค่อยเป็นก็ให้ลูกหลานข้างบ้านท่านผู้ชมฮะนะ ฝากลูกหลานข้างบ้านนะช่วยปู่ช่วยตาหน่อยช่วยยายช่วยย่าหน่อยก็เพิ่มไลน์แล้วก็ส่งรูปเหรียญมาปอปายินดีที่ จะเข้าไปดูเหรียญของท่านแล้วก็คุยกันประเมินราคากันไปโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ